สวัสดีครับพี่น้องที่รับชมทางช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วด อ่ะมื้อนี้คลิปนี้ครับ ผมสิพาพี่น้องครับ มาเบิ่งการจุดบั้งไฟในงานฌาปนกิจเนาะพี่น้อง อ่าที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อ่ามื้อนี้เดินทางมาครับร่วมงาน ฌาปนกิจ อ่าผู้ วายชนม์ครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มาเบิ่งบั้งไฟ จุดให้ ผู้วายชนม์เนาะพี่น้อง คือผู้วายชนม์นี่ก็ เป็นคนมักบั้งไฟครับมื้อนี้ก็ที่มีบั้งไฟอยู่ประมาณสี่บั้งห้าบั้งแล้วครับจุดให้แก่ผู้วายชนม์เนาะครับเนาะอ่ะผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบั้งไฟครับ จุดในงานฌาปนกิจครับ
ออกบ่หลายออกสี่สิบหกบ่
จวด เอาครับไปอีกแล้วครับ เป็นบั้งไฟจุดงานฌาปนกิจพี่น้อง
ไอ้ของไอ้ อันนั้นของ
อ่า โอ้ไปดีครับ
อันนี้ของไอ้ไอ้แดงตรงนี้แดงซุปเปอร์
เนี่ยไปดีครับไปดี โอ้ยไปดินใส่ยอดครับบัดนี้โอ้ยพี่น้องกำลังที่ไปงามๆครับ
โอ้ ย เออ
แต่ลูกออกมาครับไปดินใส่ยอดเจ้าของ อ่ะถือให้ผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปบ้างนี่
เออ เอาสิเฮ็ดคลิปไปบ้างนะ
ครับผมกำลังเกี่ยวควันครับพี่น้อง เอาถือเอาคืนทั้งฝาสิครับพ่อ
อ่าเดี๋ยวเห็น
อ่ะเดินดีครับ นะถือว่าไปดีอยู่ครับ มา โอ้ไปดินใส่ยอดแต่ว่าครับตอนนี้หางก็สมบูรณ์แบบแล้วพี่น้องใส่หัวไหลซ่าๆครับ วันเริ่มจางแล้วครับ อ่ะท่าทางก็สิเบาอยู่ดอก โอ้ยมือเป็นจังเลย ใส่หัวไหลครับตีวงแคบๆครับแต่ว่าความเบาก็ยังมีอยู่ โอ้เบาดีอยู่เด้อ
ทางนี้สี่สิบห้าห้าสิบบ่
จังหวะโอ้โห
เจ้าฟานของเราอีกแล้ว
โอ้ยผ่าน
เบาดีตลอดคือกันนี่ก็เลย
บรุษสามร้อยกันหมดแล้ว
เอาครับ ยังใส่หัวแล้วครับเป็นตูครับไหลครับ เป็นลักษณะไหลตีวงนะครับ นี่ เป็นบั้งไฟจุดในงานฌาปนกิจเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่มีจุดสัมผัสที่ชัดเจนครับ เริ่มที่มีออกขาวฝอยๆน้อยๆครับทั้งด้านซ้ายเด้อพี่น้อง พี่น้องสังเกตครับฝ้าขาวฝอยๆครับ หางอยู่ทางด้านซ้าย สะท้อนแดดแมบแมบมากครับ เนี่ย เบาดีขึ้นกันครับ
อืม
เอาเบิ่งสังเกตครับทางด้านซ้ายที่เป็นก้อนฝ้าขาวบางๆครับแต่ว่าหางอยู่ทางด้านขวา เนี่ยหางอยู่ทางด้านขวาครับ เบาดีมาตลอดครับ อากาศก็ดีครับแต่ว่า
การนิ่ง
เนาะ อากาศนิ่งดีครับ
นี่ได้เห็นควรถ้าควรน่ะ
เออควรบ่ไหลเลย
ควรว่าควรบ่ไหลควรนี่แตก
อืม
เนี่ยครับ
อ่า
ลงมาหาตำแหน่งครับฝ่าพื้นเดียวครับฝ่าเขียวพื้นเดียวเลย
ควรอยู่ที่หนึ่งบ่
โอ้บ่ลงง่ายดอก
อืม
ไอ้คนบ่ตี
ลายก็บังว่างั้นก็บ่จักแล้ว
โอ้
อืม
ขนาดไป อะไรไปดิ้นเนี่ย
ยังบ่สัมผัส จุดที่มันชัดเจนพี่น้องยังเป็นฝ่าพื้นเดียวอยู่
อ่า
ไอ้
มา
ดิ้นเขาควายดิ้นข้าง
บ่ดินก็ที่ดินยอด
นี่บ่ปิดโทรศัพท์เนาะเพิ่นนี่เนาะ
แม่นบ่
ดินยอดกับดินยอดแต่ว่ากับ ถือว่ามาสมบูรณ์แบบ ออกฟ้าพื้นขาวหลัวๆจักน้อยพี่น้องตอนนี้ครับ ดักก้อนเก้าไว้หลดเดี๋ยวก็หอด
อืม อ๋อยังบ่ทันเครื่องว่าตินั่น
สวัสดีครับฟ้าออกขาวบางอยู่ บางๆลงมาครับ โอ้เบาดีตลอดทางเรา
อืม หางสามสิบ
อืม
บัดบางอย่างใส่สามสิบเอื้อนนี้
เบาของเราคือเก่า
ที่ว่าได้สี่ร้อยบ่
โอ้ออกลายกว่าบางวัน ออกลายกว่าบางวันพุ่น ปิดเลยบ่
เนี่ยที่มาหาฝาขาวเนี่ย
สิเข้าฟ้าขาวอีกบ่ อ่าโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่อยู่ช่วงนั้นละ
โอ้
อยู่หม่องวักวัก
ย
เบาดี นี่นี่นี่นั่นเขาแล้วมันเขามาแล้วนั่นน่ะเขาขาวๆแล้วน่ะ
เนี่ยฝาขาวๆ นอนไปนอนมามาฮอดนี่มาฮอดบางนี่หางขาดออกจากกันนะ
ซื้อนกน่ะ อ๋อ
หางขาดมาช่วงสกีฟ้าพอดีนั่นหางตีคู่กันแล้วมัน แต่ว่ามันผ่านไปแล้วมันได้สามร้อยแล้ว
หืม
หางขาดสามร้อยพอดี
อ่า <laughs> โอ้
เห็นว่าหางหางอยู่ทั้งซ้ายครับหางอยู่ทั้งขวาน่ะ
หางขาดที่สามร้อย
หางขาดอยู่มงขี่ฝ่าพอดีไหม
อันนี้มันมันมีกลิ่นเนาะกลิ่น
เอ้ยช่วงนั้นแหละมัน
ขาดได้สามร้อยพอดีได้ตอนมันขาด
อ่า
มันนอนมาขาดนอนไปนอนมาขาดอยู่นี่ไหม
ครับ
สามร้อยพอดีครับช่วงมันขาดอยู่ขี่ฝ่าพอดี โอ้ครับมีรุ่นครับฮอดแท้สามหากนี่ก็ที่ฮอดนี่ เออ นอนไปว่ามาครับมาลงมาฮอดสามร้อยพี่น้องฮอดขี่ฝ่าหางขาดครับอ่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ดอก
ย่ำไปเห็นอะไรเป็นสีบ่ล่ะ
เอาเลยครับนับเลย ครับหนึ่ง ไปแล้วพี่น้อง โอ้ไปจันจันพี่น้องครับลำตูครับนะถือว่าไปดีครับ
เอ้ยของไปบุญ
โอ้ไปดีครับบางนี้ก็ไปดีขึ้นกัน อ่ะตื่นออกมาครับ
อึดอึด
อ่ะครับจับให้อีกนะ
ไป
<laughs> เออโอ้ครับหามือถือกล้องนะพี่น้องบ่มีขากล้องครับ ไปดีครับบางนี้ครับ จุดในงานสวัสดิกิจคือกันครับ
ของไปบุญหรือของไปส่งวะของไปสุบุญวะของไปส่งวะบัง
นี่ครับโอ้
โอ้สุดยอดเลยนะ
ไปออกจันจันเลยพี่น้อง โอ้ครับทำตาสีเบาอีกแล้วครับ
อืม
อากาศมันดีพี่น้อง
อืม
แต่ควรในว่าติ่งเนาะ
นี่ครับ ติดควนมาน้ำจางๆครับ โอ้ วนๆครับลงมาครับแต่ว่าก็ยังเบาครับ เนี่ยกลุ่มควันแล้วพี่น้องกลุ่มควันครับขาวเลยครับ ฝังอยู่ในกลุ่มควันเลย แต่บางนี่ คือเห็นใหญ่ๆจักหน่อย ลักษณะเห็นใหญ่ๆครับเห็นชัดเจนก็มู โอ้ยเขาในควัน ออกมาเด้อออกมา เอออย่าไปเข้าไป เนี่ยแมปแมปอยู่ในควันนี่แหละพี่น้อง ย้อนตัวลงมาตรงๆแล้วครับ ว่าไปไกลดอกบางนี่ก็ได้
อืม
เนี่ยกลุ่มควันนะครับมาย้อนตัวออกมาครับทางด้านขวาของปลายควันละ กลุ่มควันที่มันปุ่มใหญ่ๆครับอยู่ทางด้านขวาพี่น้อง นะลงบกไก่ที่บนลงรอเขาดีสิฟัง เบาสู้บังเนาะบังไฟ
อืมอากาศดีเลยแล้ว
ถือว่าอากาศดีพี่น้องครับ
โอ้แต่ แต่ขวดในว่าติ่งเนาะ
เบาดีสู้บังเลย
เออ
อ่า อ่างติดมาสมบูรณ์แบบพี่น้องเนี่ย ลงบ่ไกลแล้วครับลงไกลๆเฮานี่ละ ย่อนตู่ลงมาตรงๆครับ ป่าออกขาวบางๆ โอ้ที่บ่ผ่านสู่บังสิจังสิ
<laughs> ติดใจอยู่แล้วเนาะเพิ่นส่ง
เบาดีแต่ละ สงสัยติดใจที่เพิ่นทดลองติ
แม่น
โอ้
เพิ่นมาบอกบอกอยู่หั่นล่ะ
มาทดลองกับติดใจแล้วละ
<laughs>
บังไฟแต่ว่ามันออกตัวออกจากจันๆจักหน่อย
เออ
เนี่ยหางก็เริ่มใหญ่แล้วล่ะ แต่เบาดีตลอดครับ ลักษณะกลับรอบตู้เจ้าของครับลงมา อ่ะยังบ่มีจุดตำแหน่งครับที่มันชัดเจนเด้อพี่น้อง ที่บ่ลงเนาะข้างนี้ติ นี่ไหมใกล้ๆเฮานี่เด้ นะลงบ่ไกลแล้วครับลงใกล้ๆเฮานี่ละ เป็นฝาขาวพื้นบางๆแล้วครับออกหลัวๆบางๆ นี่ครับสังเกตเบิ่งเห็นบ่
บ่ทันเห็น
หางไงเลยเด้ เดี๋ยวผมหาจุด
ภาพภาพมามา
ยังบ่มีท่านจุดท่านเห็นว่าฝาขาว เนี่ยทั้งละอันนี้ละ ด้านข้าง
ใกล้ฮอดกลุ่มน้อยๆนะไปนี่
เมียมนี่ละ ว่าท่านได้หอดครับ
โอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ลงมาผมดึงกล้องลงมาท่านหอด
อืม
นี่ใกล้เท่านี้ละใกล้หอดกลุ่มแล้ว
มันภาพภาพลงมา
นี่ละครับนี่
เหมือนที่เขาป้าผ้าขาว
บ่
เออเนี่ยเนี่ยที่ว่ากลุ่มนี่แล้วที่เขาปลายขาวพอดี
กลุ่มขาวๆเนี่ยภาพภาพมัน
นั่นครับ
ภาพภาพมัน
ก้อนขาวใหญ่ครับสายตาดักไว้พี่น้อง ขาวก้อนใหญ่ครับ ตอนนี้ครับ สามสองร้อยแปดสิบกำลังผ่านไป
ได้จมเลย
มันขึ้นบ่สูงต่อ
อืม
มันเห็นใหญ่เร็ว
เนาะ
อืม
เอา ช่วงล่างๆอยากออกลูกจุ่มๆพี่น้อง สองร้อยเก้าสิบผ่านแล้ว
โอ้สุดยอดอยู่
อ่ะใกล้แล้วล่ะครับเวียด เป๊ะ สามร้อย พอดี สามร้อยพอดี
ผ่านเนาะ